สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเฟิร์สอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเฟิร์สก็จะมารีวิวห้องนอนของตัวเองนะคะ อ่ะ อันนี้ของแรกเลยค่ะก็จะเป็นของเล่นของน้องค่ะ อะไรไม่รู้นะคะ นี่ก็เป็นกระจกของเรานะคะ ส่วนชั้นต่อไปเนี่ย เอิ่ม ก็ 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 อืมพูดยังไงดีก็เละอีกเหมือนเดิมก็มีของเล่นน้องเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ติดด้วยนะคะ ก็นี่เป็นเก้าอี้ค่ะ ก็จะเป็นรูปภาพตอนไปฟาร์มแกะนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ก็มีสติกเกอร์แปะนะคะ ก็ค่อนข้างเละเลยทีเดียว เอิ่ม ก็นี่นะคะก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ เอิ่ม เก็บไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แขวนกางเกงค่ะ แต่ไม่รู้เลย เอิ่ม ซอกยังมาเละมาก อันนี้เป็นชุดของมาริวิทนะคะ ตอนที่เราเคยเรียนอยู่นะ เราลิ้นชักนะก็เป็นที่เก็บของนี่ค่ะ ก็พวกกางเกงเสื้ออะไรพวกนี้นะคะ ตรงกลางอย่าไปเปิดดูเลยค่ะ อันนี้ไม่เปิดดีกว่า เอิ่ม <laughs> คือยังไม่ได้เก็บกวาดเลยนี่ไม้บรรทัดหามาอยู่ตั้งนานมาอยู่ตรงนี้เองอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเทปกาวสองหน้านะคะ โอเคค่ะ ทีวีค่ะยังไม่สนเลย อันนี้ก็พัดลมค่ะ ไม่ได้เปิดค่ะ เปิดแต่แอร์กี่ <laughs> อีแก นี่ค่ะก็จะเป็น อุ้ย ตุ๊กตาตกค่ะ ก็จะมีตุ๊กตานะคะ เป็นหมอนค่ะ ซิปเปิดได้ก็เอามาแขวนคอนะคะ เหมือนที่นอน นี่ค่ะ ก็มี อยู่ข้างล่างก็อยู่เยอะอยู่นะ นี่ก็เป็นหมอนค่ะ นี่นะคะ ก็ผ้าห่ม โอเค ตุ๊กตาข้างบนก็มีนะคะ แต่ไม่ได้เล่นค่ะ เพราะขุ่นมันเยอะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ ใส่ หมอนแอร์ค่ะ ว้าว อันนี้คือนอกหน้าต่างนะคะ อันนี้คือติดมุ้งลวดนะคะ แต่อันนี้ไม่ได้ติดค่ะ ก็กำลังเปิดแอร์อยู่พอดีเลย นะคะเฟิร์สก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ต้นกล้วย บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ